สัตว์ น้ำท่วมเย็ดเข้
ไม่ได้เราจะลงมาให้เนี่ย
บอกเหี้ยแม่งน้ำท่วม
เนี่ยคุณ
น้ำถ่วมเฮียน แม่งเข้าไปในเฮียนแล้วนี่ โอ้ my god
เอาโทรศัพท์มาให้เนี่ย
เอาเงาไปน้ำโอ้
มามามา
เชี่ยแม่งโคตรสวยเย็ดแม่
เฮ้ยดีใจดีใจแบบ
เขาดีใจเหี้ยอะไรล่ะขี้ดินของเขาน้ำหลับข้ามึง ว่ามันยอดสายโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว
แต่สายเท่าน่ะ
บ่แม่น ไอ้เชี่ยแม่งน้ำท่วมเย็ดเข้ กูยังบ่ได้ใส่ชุดเลยอะ
นี่
โอ้ย กูเห็นแล้ว กูเห็นกล้อง
ไป
ไปมึง เนี่ย เชี่ยน้ำท่วม โอ้ย เชี่ยแม่ง ไปหลังบ้านบ่
ไป ไป ไปเลยนะ
โอ้ย น้ำเหี้ยนี่บอกต้นมันเป็นเรื่องที่ดี ดีใจบ่ค่านี่ เชี่ยแม่ง เชี่ย แม่มึงบ่ เชี่ยแม่งน้ำท่วม มาบ่หาคำเลย
ชิบหายแล้วน้ำท่วม น้ำท่วมบ่ได้เฮียนแล้ว
โอ้ my god
นี่เป็นตัวแม่คุณนี่ เจ๊ เจ๊ไม่ได้ ถ้าน้ำท่วมเขาจะไปกินกับน้ำ
ก็จากฝนอย่างนี้วะ
บ่ได้ตากฝนเนี่ย มันมีอีหลีเด้นี่
โอ้โห
น้าบุญ
น้าบุญ
มาแต่ไสเนี่ย
มันท่วมในเฮียนคุณแล้ว
มาเอาไหมลูก เขา เขา เขา
ถอดไว้
เขาเปียกแล้วล่ะ
ถอด
ไปเปียกไปทักคุณ เอาไป ไปกัน
อย่าตั้งไว้ อย่าตั้ง ห้ามอย่าตั้ง
โอ๊ย
คือเขา
ให้ใส่ชุดก่อน
คือ
เชี่ยแม่ง กูใส่ชุดมาสู
เออ เดี๋ยวกูใส่สูง
ใส่ชุดจะแม่งเหี้ยหรือใส่ชุด
มันคือไหลมาที่น้ำน่ะ
กูรู้
คนเด้อ
ใส่บักโจ๊กน่ะ
กูสอเนี่ยบุญอะ
ว่าแล้วว่าแม่น้ำไหลเขาว่าพี่แม่นี่
โลกมันบ่รู้สึก
ใส่ถุงถึงช้างหีบแกงไหมนะ เหี้ยแม่งน้ำท่วม
ทำงานครับ
เหี้ยแม่งน้ำท่วมเย็ดขี้ เหี้ยกู อะไรวะ น้ำท่วมเฮ้ย
ไว้ ไว้น่ะ อย่าใต้